สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Rasika The Mouse สำหรับใครที่ติดตามมิกอยู่แล้วนะคะ ก็พอจะทราบว่ามิกเป็นคนที่ชอบเขียนแบบ bullet journal เขียน planner อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน สุดท้ายอ่ะมิกก็มีปัญหาค่ะเรื่องของการวาดรูปเรื่องของการระบายสีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็ชอบอะไรที่มินิมอลค่ะ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มีสีสันเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้อยากพกไปเยอะ แล้วด้วยความที่มิกกำลังจะย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ มิกก็เลยอยากที่จะพกเครื่องปริ้นเล็กๆเนาะไปกับมิกด้วยนะคะ นั่นก็คือเครื่องนี้เลยค่ะ อ้าวหาไม่เจอทุกคน นี่ ตัว Mi Portable Photo Printer นะคะของ Xiaomi เนาะทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยู่มิกก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เนาะมันก็ช่วยให้เราไม่ต้องวาดรูประบายสีเอง แต่คุณภาพถามว่ามันดีไหมมิกก็มองว่ามันยังไม่ดีที่สุดนะคะ ตัวของ HP ของตัวโคดักเนาะก็อาจจะแบบดีกว่านะคะ แต่ว่าราคามันก็ต่างกันเนาะแบบ 4,000 5,000 กับตัวนี้ 2,000 บาท มิกได้มาในราคา 1,990 นะคะ แล้วก็ในนี้มันจะมีแถมตัวกระดาษมา 5 แผ่นเนาะทุกคน แล้วมิกก็ซื้อเสริมนะคะอีก 50 แผ่นเนาะ อันนี้ก็ราคา 650 บาท แต่ว่าก็ได้ลดมา 100 บาท เหลือประมาณ 550 บาทเนาะ ก็ตกแผ่นละ 10 บาททุกคนมิกก็รู้สึกว่ามันโอเคสำหรับใครที่เปิดเข้ามาในกล่องมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัว manual แต่ว่าตัว manual เนี่ยไม่มีภาษาไทยเนาะทุกคนสามารถดูในคลิปของมิกได้เลย ทุกคนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mi Home ลงในมือถือก่อนนะคะ เดี๋ยวมิกจะเอาหน้าตาของแอปพลิเคชันให้ดูเนาะ นี่นะคะ Mi Home เป็นอันที่2เนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ดาวน์โหลดมา มันต้องใช้เวลาในการ register หรือลงทะเบียนสำหรับใครที่ไม่เคยมีอุปกรณ์ของ Xiaomi มาก่อนเนาะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เข้าระบบเข้าแอปพลิเคชันได้แล้วนะ ทุกคนก็อยู่ที่หน้า Home ใช่ไหมคะ พอทุกคนอยู่ที่หน้า Home อ่ะ อันนี้มิกเพิ่มไว้แล้วเนาะ ใครที่อยู่หน้า Home นะคะ ให้หาปุ่มบวก ใครที่ใช้ Android อ่ะ มิกไม่แน่ใจว่า Android มันจะอยู่ที่ตรงไหนเนาะ กดปุ่มบวกนะคะ แล้วก็เพิ่มคำว่า add device นะคะ พอ add device ปุ๊บเนี่ย ต้องมั่นใจว่าโทรศัพท์ของเราเปิดบลูทูธอยู่ แล้วก็เราเปิดเครื่องนะคะ มันจะห่อมาใช่ไหม เราก็เปิดเครื่องให้เรียบร้อย นี่มันก็จะขึ้นไฟสีส้มๆเนาะทุกคนเห็นไหม พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเช็คบลูทูธนะคะ ไปที่บลูทูธของเราเนาะ แล้วก็ดูว่ามัน connect อยู่หรือเปล่า เนี่ยของมิกมันยังไม่ connect นะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดบลูทูธแล้ว ก็กดให้มัน connect นะคะ connect เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเริ่มเห็น มันจะมีให้เลือกเนาะว่าเป็นแบบปรินเตอร์เป็นอะไรเงี้ย ทุกคนก็คลิกเข้าไปนะคะ แต่ของมิกเนี่ยคือมิกเนี่ย ลิงก์หรือว่า pair เรียบร้อยแล้ว ใครนะคะที่ เพิ่งที่จะลิงก์เข้าไปเนาะ ก็ให้ คลิกเลือกที่เครื่องปริ้นนะคะ ก็ให้กด pairing เขาบอกว่าให้คลิกที่ปุ่มตรงเนี้ยหนึ่งครั้ง ทุกคนแค่คลิกนะ แค่ กดปุ่มนี้ไม่ต้องกดแช่นะคะ มันก็จะ pairing ให้เลย พอ pairing เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราเนี่ยเลือกว่าเครื่องนี้อยู่ในห้องไหน ทุกคนก็แค่กด next next ไปเรื่อยๆ มันก็จะเรียบร้อย พอจับคู่ได้สำเร็จเนาะ ทุกคนก็จะเห็นเครื่องมันปรากฏอยู่ บนนี้ตรงนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้า Home ของ Xiaomi แล้วก็คลิกเข้าไป มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถคลิกเลือก Print Photo นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้เลย อย่างของมิกอะมิกอยากที่จะปริ้นพวก ปกหนังสือเนาะมิกก็ดาวน์โหลดปกหนังสือมาจาก Google นะคะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็แค่ กดปริ้นเดี๋ยวมิกจะลองเลือกให้ดูนะคะ อย่างของมิกใช่ไหมมิกอยากปริ้นปกใช่ไหมมิกก็จะเลือกเนี่ยค่ะ photo ที่เป็นกรอบๆแล้วก็ติ๊ก ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปที่คุณภาพมันไม่ค่อยดีเนาะ มันก็จะบอกว่าอาจจะมีปัญหานะ เราก็แค่กด continue ค่ะ เพราะว่าแผ่นมันเล็กมากเนาะทุกคน แบบไม่เป็นไรนะคะ เราก็ติ๊กถูก จุ๊บ ติ๊กถูกนะคะ เลือกครบ4รูป ติ๊กถูก มันก็จะมีให้เลือกทุกคนเห็นไหมว่าเป็นจัดเรียงแบบไหนนะคะ มิกก็จะเลือกแบบนี้ ทุกคนก็เช็คความเรียบร้อย มันอาจจะออกมาไม่ตรงกับตำแหน่งที่มันอยู่จริงๆนะทุกคน แต่ก็ โอเคนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะแบบ adjust ได้นะคะ บางทีมันอาจจะแบบ มีขอบดำๆ เพราะว่ารูปมันเล็กกว่าขนาดที่มันแบ่งไว้ให้เนาะ แล้วก็กดปริ้นได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งได้เครื่องมามันจะมี 5 ใบแถมมาฟรีใช่ไหมทุกคนก็แค่สไลด์ในส่วนที่มันเป็นโลโก้มี่นะ สไลด์ลงนะคะจึ้ง นี่ มันก็จะเจอช่องว่างๆแบบนี้ค่ะ เราก็แค่ใส่กระดาษเข้าไป มันก็จะมีเขียนอยู่ว่าเวลาโหลด paper เนี่ย ทุกคนจะต้องเอาด้านสีส้มเนี่ย ลงไปข้างล่างสุดนะ อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีกระดาษมาให้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะลองแกะให้ดูเนาะ แต่ตัวที่แถมมามันจะเป็นแบบไซส์ 5 แผ่นเนาะ อันนี้เป็น 10 แผ่นที่มิกซื้อเพิ่มมา เขาก็แค่จะกำหนดค่ะว่าด้านไหนคือด้านที่ถูกต้อง โดยมีแผ่นสีส้มมาให้ ให้เราเอาด้านสีส้มใส่ลงไปแค่นั้นเอง แต่ว่าทางฝั่งไหนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค แล้วมิกก็สั่งปริ้นได้เลยนะคะ มันก็จะมีกิมมิคเวลาปริ้นออกมาเนาะ มันจะแบบค่อยๆไหลออกมาตรงกับรูปนะคะ เดี๋ยวมิกจะให้ดูตัวอย่างที่มิกปริ้นนะคะ ว่ามิกปริ้นออกมาแล้วมันเป็นประมาณไหนยังไง นี่ ก็รูปเมื่อกี้นะคะ ที่มิกปริ้นออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ มิกได้ตัดแบบตัดแยกเรียบร้อยแล้ว Good Wife Good Life นะคะ At Your Best นะคะ นี่แล้วก็เล่มนี้รู้มากไปทำไมรู้ใจก่อนดีกว่า อันนี้เราก็ต้องปรับ dimension มันก่อนนะ ทุกคนจะเห็นไหมว่า quality ของมันไม่ได้ดีมาก เนี่ย เนาะ มันก็จะเป็นลอยๆขีดๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกแผ่นนะทุกคน มันเป็นบางแผ่น เพราะว่าน่าจะด้วยกระดาษมันอาจจะไม่ smooth นะ มิกคิดของมิกเอง อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่มิกใช้นะคะ นี่ เพราะว่ามิกทำช่อง YouTube Rasika The Mouse นะคะ ใช่ไหมมิกก็อยากที่จะเวลาที่มิก plan จะพูดอะไรมิกก็จะมักจะเขียนก่อนนะคะ ในสมุดของมิกเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูแล้วมิกอะต้องมานั่งใช้ปากกาสีแดงระบายอะทุกคนเวลาจะทำอะไรนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เอออยากได้แบบเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเนาะก็เลยอยากได้แบบสำเร็จรูปอะไรเงี้ย ก็ได้แบบนี้ค่ะทุกคน นี่ มันก็น่ารักดีนะทุกคน เหมือนเราสามารถแบบทำสติกเกอร์ไว้ใช้เองได้เนี่ยก่อนหน้าเนี้ยต้องเขียนแบบเนี้ยทุกคน แล้วแบบปกสมุดอย่างเงี้ย manifest อย่างเงี้ยมิกก็ต้องมานั่งเขียนนั่งวาดเอาเอง แต่คือบางครั้งมันก็ไม่สวยอะเนาะ แล้วสีมันก็แบบไม่สดอะมิกก็ได้ปริ้นออกมาค่ะ นี่ก็ให้ดูตัวอย่าง นี่ค่ะเป็น manifest แล้วก็ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ของหมอจริง มิกก็เอามาใช้งานประมาณนี้ค่ะ นี่ designing your life พีระมิดสามสุข แล้วมิกก็ทำตัว box ไว้เนาะทุกคน เอาไว้ใส่เล่มที่กองดองนะคะ ยังไม่ได้อ่าน นี่ใส่ไว้ในนี้แบบนี้ค่ะ จึ๊บจึ๊บ วันไหนที่อ่านเราก็แค่ดึงจากนี้มาแปะตรงนี้หรือว่าเอาไปใช้ในอีกหน้าใหญ่ๆ อีกหน้าหนึ่งก็ได้เวลาเราสรุป ที่เราจะอ่านเนาะเดี๋ยวมิกเอาตัวอย่างไปใช้ให้ดู มิกกำลังจะสรุป Atomic Habits นะคะ เพื่อที่จะมารีวิวกับเพื่อนๆมิกก็ปริ้นออกมาแล้วก็เริ่มเขียนเริ่มรีวิวอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะถามไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ต้องบอกทุกคนว่ามิกเนี่ยอัดวิดีโอเนี้ย2รอบทุกคน เพราะว่ารอบเมื่อกี้ที่มิกปริ้นตัวอย่างให้ดูอะคือมิกลืมเปิดไมค์ทุกคนแล้วแบบเสียงมันก็ไม่ได้ยินนะคะ มิกก็เลยต้องมาอัดอีกรอบนึง ใครที่สงสัยแล้วก็ยังต่อหรือว่า set up ตัวเครื่องปริ้นไม่ได้ก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเนาะเดี๋ยวมิกจะเข้ามาตอบนะคะว่าอะไรยังไง เพราะว่ามิกอาจจะ พาไปเร็วเกินไปเนาะเพราะว่ามิกได้ต่อไว้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ